โกรธก็ต้องหยุดมันให้ได้ เพราะมันไม่ดีมันทำให้ใจเราทุกข์ ทำให้ใจเราร้อน ใจเราไม่สงบ อย่างตอนนี้เรานั่งตรงนี้ใจเราสงบเนี่ย เดี๋ยวพอเราได้ยินเสียงไม่ดีเข้ามาในใจนี้ใจเราหายสงบนะ ไม่พอใจนะเกิดความโกรธขึ้นมา แต่ถ้าฟังเฉยๆแล้วดู ดูว่าใจเป็นยังไง ใจเฉยๆฟังแล้วเฉยๆหรือเปล่า ถ้าไม่เฉยๆโกรธนี่ ต้องรีบดับความโกรธอย่าไปดับคนที่พูดคนที่พูดเราไปดับเขาไปหยุดเขาไม่ได้ หยุดที่ใจเรา หยุดความโกรธของเราความไม่พอใจของเรา เพราะเราไปห้ามเขาไม่ได้ ห้ามได้ก็ห้ามบางทีก็ห้ามได้เดี๋ยวบางทีก็ห้ามไม่ได้ แต่ถ้าห้ามที่ใจแล้วปัญหามันหมด ถ้าห้ามใจเราไม่ให้โกรธ เขาจะพูดยังไงก็เราก็ไม่โกรธ เราก็ไม่ต้องไปห้ามเขาให้เหนื่อย ห้ามที่ตัวเรา วิธีแก้ปัญหาต้องแก้ที่ตัวเรา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนที่เราเห็น หรือเสียงที่เราได้ยิน อยู่ที่เราไป รักไปชังหรือไม่ พอไปรักก็เดี๋ยวก็เสียใจได้ถ้ารักแล้วไม่ได้ของที่เราอยากได้